สวัสดีครับ ผมอยู่กับกายนะครับ ผม founder ของ The Decorum นะครับผมวันนี้ผมอยากจะพูดถึง Assisi Bespoke House นะครับผมซึ่งแน่นอนก็คือเป็นแบรนด์ช่างสูทนะครับผมจากเกาหลีใต้นะครับผมโดยมีเจ้าของคุณคิมมินซูนะครับผมซึ่งเป็น Head Cutter นะครับผมกับดาบินนะครับผมซึ่งเป็น Head ของทีม Style Assistant นะครับวันนี้เองนะครับผมก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนฟังแหละว่า Assisi เนี่ยมีข้อพิเศษยังไงบ้าง แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เราเป็นหนึ่งในคนที่เริ่มต้นกับเขาคนแรกๆนะแล้วก็ช่วยเขาโปรโมทเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยสเกลของ Assisi เนี่ยเขาขยายตัวแล้วก็ดังไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับผม ก็มินซูเนี่ยมีประสบการณ์มาเนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะ จริงๆ เป็นทั้งอาจารย์สอนของ tailor ในเกาหลีนะครับหลายๆคนนะครับผมรวมถึงเขามีโอกาสได้ไปเหมือนกับว่าไปฝึกงานไปเรียนรู้นะครับผม brief period เนี่ยที่อิตาลีด้วยเหมือนกันนะครับผมที่มิลาน แน่นอนว่ามันก็เลยทำให้ influence ของเขาเนี่ยในการตอนแรกๆเนี่ยได้รู้ know how นะครับจากสไตล์ของอิตาลีที่เป็นสไตล์ของมิลานโนนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยสไตล์มิลานโนเนี่ยมันมีความมี structure มาก แล้วก็มินซูเองเนี่ยกลับมาที่เกาหลีเนี่ยแน่นอนว่าสไตล์เขาเองเนี่ยรวมถึงเทรนด์ของเกาหลีในตอนนั้นเนี่ยก็มีความเป็น Neapolitan tailoring มากขึ้น ก็คือมีความเป็น soft หรือความนุ่มสบายที่ปัจจุบันเนี่ยก็แน่นอนว่าได้รับความนิยมในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างสูงกับช่างสูททุกคนนะครับผมก็อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยคือเราร่วมงานกับเขามาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแล้วนะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยแน่นอนว่า Decorum เองเนี่ยก็มองว่า skill ของงาน Assisi เนี่ยคือดีมากๆนะครับผมคือเอาจริงก็ต้องบอกตรงๆแหละว่าเขาเคยเนี่ยก็คือเป็น partner กับทาง Casa del Sarto มาก่อน แล้วก็แยกกันมาทำคนละ line line ready to wear กับ line bespoke นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามินซูเนี่ยตอนนั้นเองเราลองกันเนี่ยลองตัวแรกเลยนะ เป็นสูทที่แบรนด์จริงๆเนี่ยก็คือชื่อ Casa del Sarto เหมือนกัน แต่ทำให้รู้ว่าเอ้ยคุณภาพงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเจ๋งอะแล้วก็น่ามาท้าทายที่จะมาลองให้คนไทยได้รู้จักกัน ในตอนนั้นเองเนี่ยไม่มีใครรู้จักเขาแน่นอน ไม่มีใครรู้จักจริงๆนะครับผมแต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ผมคิดว่าเปิดรับนะให้สูทหรือว่าการแนะนำจากทางของ The Decorum ด้วยนะครับผมจนปัจจุบันนี้เนี่ยแน่นอนว่า Assisi เนี่ยก็คือไปจัดงาน Trunk Show เนี่ยนะครับผมก็ทั่วโลกเลยล่ะนิวยอร์กซานฟรานซิสโกนะครับผมอังกฤษไปกับ shop ของ Permanent Style Studio นะครับผมซึ่งเป็นสตูดิโอที่บริษัทเขามีไว้ทั้งปีสำหรับคนที่สนใจจะมา co กับเขานะครับผมและจริงเนี่ยนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีไปถึงนะครับผมไปทั้งเนี่ยไปถึงมะนิลาไปถึงจาการ์ตานะครับผมที่โซรอยมะนิลาที่ซิกเน็ตนะครับผมไปที่ญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งนี่เองเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ภูมิใจมากในการที่เราเป็นหนึ่งในไม่ใช่ผู้ตามแต่เป็น leader ในการ introduce นะครับผม tailor หรือว่าสิ่งที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นกับในประเทศไทยแล้วก็รวมถึงในภูมิภาคด้วยนะครับผมทั้งนี้เนี่ย Assisi เนี่ยก็ได้รับคำชมนะจากไซมอนครอมตันเนี่ยค่อนข้างมากมีการรีวิวเนี่ยไปหลายตัวแล้วทีเดียวนะครับถ้าลองไปเปิดดูในใน ในเว็บไซต์ของ Permanent Style นะครับผมรวมถึงเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ว่าไปที่อังกฤษเนี่ยถามว่าใครเป็นช่างที่โปรดปรานของ Simon Crompton เนี่ยก็ต้องมี Assisi เนี่ยทุกคนก็จะรู้เลยว่า Simon Crompton เนี่ยชอบ Assisi มากนะครับรวมถึงพวก Anthology ด้วยก็เป็นที่มาที่ทำไมคุณมีการจัดงาน trunk show บ่อยๆ ที่กับ Permanent Style นั่นเอง แน่นอนว่านอกจาก Permanent Style เองแล้วเนี่ยจริงๆคุยกับคาโมชิตะเองเนี่ยคาโมชิตะเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ยอมรับถึงฝีมือแล้วก็ skill ของช่างคิมินซูค่อนข้างมากนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือช่างเกาหลีเนี่ยก็คือทำงานได้ค่อนข้างดีมากพอๆกับช่างอิตาลีหรือว่าจริงๆช่างเอเชียเนี่ยมันก็จะมีความเนียบกว่าช่างทางฝั่งอิตาลีอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้พูดถึงจุดเด่นของสูท Assisi ในปัจจุบันนี้ Assisi เนี่ยเป็นสไตล์ไหนนะส่วนตัวผมเนี่ยมันก็บอกได้ไม่ชัดขนาดนั้นแล้วล่ะ ปัจจุบันนี้มันเป็นการรวบรวมกันระหว่างเสื้อผ้านะครับผม skill ที่เขาได้รู้เรื่องของแนวของสไตล์มิลานสไตล์นาโปลิตัน แล้วก็ความนิยมของเสื้อผ้าสไตล์สูทสไตล์ฟลอเรนซ์นั่นเองนะครับผมทีนี้มันก็เลยมีการ combine ออกมาผสมผสานออกมาเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นการผสมรวมกันของทั้ง สาม สไตล์นั่นแหละสูท single breasted เนี่ยผมว่ามันก็มี influence มาจากสไตล์ของทางฟลอเรนทีนค่อนข้างเยอะนะ เรื่องตัว gorge line ที่ลงมาต่ำหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวปกที่ buttoning position เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็มาติดอยู่ตรงที่ตรงจุดกลางของช่วงเอวพอดี ซึ่งมันก็มีความคล้ายๆกับสไตล์ของที่เป็นสไตล์ฟลอเรนซ์อะไรอย่างเงี้ยกับตัวหัวไหล่ที่มีความ extended shoulder มากกว่าสูทสไตล์ทั่วไปนั่นเองมันเป็นความ reflect ของความเป็นฟลอเรนทีนเหมือนกันหัวแขนก็มีสลับบ้างที่เป็นของหัวแขนแบบที่เป็นแบบ clean หรือว่าเป็นหัวแขนที่เป็นแบบสไตล์เชิ้ตนะครับผม camicia ก็มีผสมกัน ซึ่งหลายอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเออมันก็เป็นการผสมผสานของของความร่วมสมัยและเพื่อทำออกมาสูทออกมา เราพูดถึง single breasted เนี่ยจบไปแล้ว ส่วนสไตล์ double breasted เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นผมใส่ค่อนข้างบ่อยมากคือเป็นใส่เป็นสไตล์ six on one นะครับผมซึ่งก็จริงเขาทำสองสไตล์อยู่แล้วคือแบบสไตล์แบบทำสไตล์ติดกระดุมเนี่ยเป็นแบบหกคูณหนึ่งซึ่งก็คือเป็นการติดกระดุมเม็ดล่างนะครับผมในขณะที่สไตล์หกคูณสองเนี่ยก็จะเป็นติดกระดุมเข้ามาทำเม็ดบน ทีนี้ส่วนที่เป็นสไตล์ของสไตล์นี้เนี่ยก็จะต่างแล้วนี่จะไม่เหมือนกับความเป็นฟลอเรนซ์ที่มีความมิลานตัวปกก็จะมีความโค้งมนนะครับผมเป็น belly นิดๆไม่ได้ตรงปกตรงเหมือนพวกนาโปลิตันหรืออะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้มีความเหมือนทางฝั่งฟลอเรนซ์มากที่จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแบบ four on one ชัดๆแล้วก็เป็นปกโค้งนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ป้านขึ้นแล้วก็ป้านขึ้นมานะครับผมตรงนี้มันมีความ inspire จากเสื้อผ้าผมว่าจากสูทวินเทจถ้าเราลองมองดูนะพวกสูทของพวก Loro Piana Loro Piana นี่คือลูกหลานของ Loro Piana นะครับผมตระกูล Loro Piana เนี่ยใส่เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าบางทีเขาจะมีใส่พวกสูทสไตล์ six on one นะครับผมปกโค้งยาวมาประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่unique แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำแต่ปัจจุบันนี้ผมก็เห็นแล้วล่ะว่าเมืองไทยมันก็ได้รับความนิยมมากขึ้นก็มีคนแล้วก็มีช่างหรือว่ามีน้องๆที่เริ่มไปตัดที่อื่นก็ใส่เป็นสไตล์ six on one มากขึ้นหรือเราเห็นได้ชัดแล้วนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ให้ดูนะว่าผมว่ามันก็ทำให้มีกลับเป็นความนิยมมากขึ้นกับเรื่องของสไตล์ที่นำเสื้อผ้าสไตล์วินเทจขึ้นมาทำออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับผม อ๋อลืมพูดถึงเหมือนกันก็คืออีกคนหนึ่งเนี่ยที่ดูชอบ Assisi มาก ๆ เลยก็คือ Die Workwear นั่นเอง Die Workwear เนี่ยก็คือเป็นบล็อกเกอร์ชื่อที่ที่มีชื่อเสียงที่ชอบทำมีมใน Instagram แล้วก็โพสต์มีมใน X ด้วยนะครับผมหรือ Twitter นั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีบล็อกของเขาที่เขียนถึงพวกเสื้อผ้าเชิงลึก ซึ่ง Die Workwear เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ก็ให้เกียรติพูดถึง Decorum บ้าง แต่ว่าเขาเนี่ยจะชมทาง Assisi เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเรื่องเรื่องของงานความสวยงามต่างๆ หรือแม้กระทั่งสไตล์ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมว่าเขาก็เห็นตัว Assisi เองสไตล์เนี่ยจากทางอินเทอร์เน็ตอะไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ก็ไม่ได้มีโอกาสที่ได้เข้าไปตัดนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมได้ได้ยินข่าวว่าจริงเขาก็ตัดไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขา base ที่ซานฟรานซิสโกนะครับผม ก็นี่นี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่นอกจากตัวไซมอนเองแล้วเนี่ยซึ่งเป็นฝั่งของอังกฤษและยุโรปนะฝั่งอเมริกาเนี่ยถ้าพูดถึงคนที่คนที่ respect จริงๆเนี่ยก็คือ Die Workwear Blog นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่าก็รีวิวให้กับ Assisi เนี่ยค่อนข้างที่จะถือได้ว่าในสเกลที่ดีมาก ผมเนี่ยจะรอดูว่าเมื่อเขาได้สูทที่ตัดเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะวิจารณ์ว่ายังไงบ้าง ซึ่งนี่เองเนี่ยผมก็เลยยังไม่อยากจะพูดอะไรมากเกี่ยวกับตัวของฝั่งของทาง Die Workwear แต่รู้ว่า <coughs> จากทางด้าน aesthetic หรือว่าความสวยงามของตัวสูทเนี่ยแน่นอนว่าเขาชอบมากอยู่แล้วครับผมหนึ่งเลยก็คือว่ามันทำใส่ฟิตเนี่ยเราใส่แล้วรู้เลยมันทำให้สรีระเราดูออกมาแล้วเนี่ยมันใส่แล้วเรามั่นใจอ่ะอันนี้อันนี้เหมือนกับความพูดที่ไม่ได้ลงลึกไม่ได้บอกอะไรลึกแต่ผมว่านี่ผมพยายามจะเล่าจาก feeling ผมใส่ว่าใส่แล้วมันรู้สึกดี ใส่แล้วมันรู้สึกว่าเราดูแล้วเราเราดูดี คือผมพูดง่ายๆอย่างเงี้ยมันคือเรื่องจริงนะ แต่ว่าถ้าจะพูดที่แบบเชิงที่มันดูแบบนั่นแล้วก็โอเค ผมเป็นคนชอบใส่สูทที่มันมีความ fuller แล้วผมชอบมีความที่ใส่เสื้อผ้าแล้วอกมันมีผ้าเหลือ ก็คือมี drape มีอกเหลืออกใหญ่ ซึ่งที่เขาทำทรงอย่างสไตล์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหล่เองเขาก็ค่อนข้าง extend เนี่ยค่อนข้างมาก ซึ่งผมเป็นคนชอบใส่อะไรอย่างนี้ คือสูทผมเนี่ยออกมีความเป็น over หน่อย เอวเขาทำค่อนข้างสูงนะครับผม มันก็เลยรวมไปที่ไปที่มาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเออมั่นใจในการใส่สูทของของเขาละใส่แล้วมันไม่ดูตันไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้ผมดูตัวสูงเป็นพิเศษด้วย ซึ่งผมคิดเองว่านี่มันเรื่องของ balance เรื่องของการไม่ใช่แค่ตัดได้ดีนะแต่เรื่องของการอ่านคันเรื่องของการสำหรับคนคนนี้เนี่ยสรีระเนี่ยมันควรจะสัดส่วนเนี่ยความยาวตรงนี้เท่าไหร่ความกว้างของปกเท่าไหร่ความกว้างของหัวไหล่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นเรื่องของของ skill หรือว่า judgment ของช่างนะคนตัดสูทแล้วฟิตสวยมันก็มีความอีกเรื่องหนึ่งตัดสูทแล้วทำให้เราดูดีด้วยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งนี่เองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราได้ผมได้ตัดสูท bespoke มาหลายครั้งมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้แล้วเรื่องของความ fitting เนี่ยมันจริงๆเนี่ยสำคัญ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือใส่แล้วมันทำให้เรารู้สึกดูดีดูความมั่นใจซึ่งนี่เองเนี่ยแน่นอนว่า feel ของความเบา feel ของเรื่องของ position ของสัดส่วนของไหล่สัดส่วนของความยาวสัดส่วนของเอวความคอดขึ้นมาต่างๆเนี่ย balance เป็นยังไงบ้าง เราเป็นคนที่มีพุงต้องทำยังไงให้เราดูแล้วสัดส่วนออกมา balance ออกมารวมทั้งไหล่เอวความยาวต่างๆเนี่ยสะโพกมาเนี่ยมาเราดูแล้วดูดีได้ยังไง อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก งานเราคงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรื่องความละเอียดเนี่ยอันนี้ก็ก็มันเป็นเรื่องของ basic ของช่างสูทดีๆที่มาทำกับ The Decorum อยู่แล้วนะครับผมก็ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหาย เรื่องนี้ผมเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องของ judgment ในการทำแล้วก็ judge แล้วก็ที่สองก็คือเรื่องของการความสามารถในการตัดสูทให้กับคนที่มีหุ่นยากๆ อันนี้เองนี่ผมมั่นใจว่าเราเห็นได้จากลูกค้าหลายๆคนที่แน่นอนว่าคนที่ work out หนักๆเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของการตัดสูทอยู่แล้ว ช่วงข้างบนใหญ่แต่ช่วงข้างล่างเอวคอดออกมา การทำ balance สูทให้มันออกมาได้เป๊ะๆเนี่ยมันยากมากเหมือนกัน แต่มินซูเนี่ยผมว่าเขาตัดคนเกาหลีมาเยอะนะ แล้วก็ตัดคนไทยมาเยอะจนกระทั่งทำให้เห็นว่าแบบ skill เขาถึงจริงๆนะครับผม แล้วก็สองคือว่าคุณมีช่างที่มาตัดสูทให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เขียนเขียน pattern สูทให้คุณด้วยเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแหละ เพราะว่าคนที่คนที่เขียน pattern เองกับคนที่มาวัดตัวคุณเองกับคนที่มาดูคุณเอง fitting คุณเองได้เนี่ยทำได้เนี่ยมันก็ถือว่าสุดยอดแล้วเหมือนกัน ครับผมก็ผมว่า Assisi ตอนนี้คือเป็นหนึ่งในช่างสูทที่ฮอตที่สุดในเกาหลี แล้วก็ไม่ใช่จากในเกาหลีนะ ในโลกด้วยซ้ำนะครับผมก็คือว่าเราปั้นไหมคือเราก็ไม่ได้ปั้นแต่ว่าเรา partner เขาเนี่ยต้นจะทำให้ช่วยกันดันให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในช่างสูทที่คนพูดถึงมากที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับผม Double breasted ที่เป็นลายทางสีเทานะครับผมเทาอ่อนเนี่ย อันนี้ก็inspire มาจาก Ralph มั้งต่อมาคงเป็น navy นะครับผม แล้วก็มี Seersucker มีตัวนี้ที่เป็น Fox ที่ Fox เนี่ยส่งผ้าให้ผมลองเป็นผ้าผ้าที่แบบเป็นสีออกมาคล้ายๆกับเทาๆน้ำตาลน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม มี single breasted สี navy มี single breasted ที่เป็น stripe สีแดงนะครับผม มีตัวสีม่วงด้วย สีออกเบอร์กันดี้อันนี้ก็คือสี corduroy นะครับผม มีกางเกงสีเหลือง กางเกงสีดำ ซึ่งผมว่าผมก็ชอบก็ชอบตัดกางเกงของ Assisi เหมือนกัน เพราะว่าผมว่าเขาทำผมใส่แล้วผมดูขายาวอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบเหมือนกัน วันนี้ก็มา full look ของ Assisi เหมือนกันนำมา mix and match จริงเป็นเสื้อสูทแต่ว่ามันสีออกเทาๆ ใส่กางเกงสีดำนะครับผม แล้วก็สูทเนี่ย ผมว่ามันเป็นแจ็คเก็ตที่เออ double breasted เหมือนกันจริงมีอีกหลายตัวอยู่ใน pipeline เหมือนกันนะ ก็เป็นหนึ่งในหลายคนน่าจะรู้ว่าเป็นหนึ่งในช่างโปรดสูทตัวโปรดของผมเหมือนกัน แต่จริงแล้วเนี่ยใครที่ผมเอามาเนี่ยก็ตัวโปรดเหมือนกัน แต่ว่าจริงถ้าเกิดชอบจริงเนี่ยก็เนี่ยแหละครับผมก็ Assisi นะครับผมเป็นหนึ่งหนึ่งในทางเลือกตัวนั้นด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็มีตัว House Suit ขาวดำด้วยที่เป็น Single Breasted ที่ผมตัดมาประมาณปี สอง ปี สอง ปีกว่าแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากเหมือนกันนะครับผม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับผมก็จะมีทีมของ Assisi มาเยอะเลยเพราะว่าต้องมาทำ fitting เยอะด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าคิวก็ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกัน มากันประมาณด้วยกัน สี่ถึงห้า ชีวิตอีกแล้ว เพราะว่าต้องมาทำ fitting กับหลาย ๆ ท่านนะครับผมยังไงก็ตามใครมีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมสำหรับเรื่องของการได้ delivery เนี่ย Assisi เนี่ยใช้เวลาประมาณนะครับผมผมว่าประมาณ เก้า เดือนก็คือว่ามาวัดตัวรอบนี้นะครับผมรอบหน้ามา fitting fitting เสร็จแล้วก็คือส่งได้เลยภายในอีก สองสาม เดือนนะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันเป็น skill ของช่างที่สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยช่างสูทที่ทำได้จริงๆเนี่ยก็คือจะใช้เวลา fitting สอง fitting นะครับโดยส่วนมากเพราะว่าเพื่อความชัวร์แต่ว่า Assisi เนี่ยส่วนมากจริงเนี่ยคือเขาได้มินซูเป็นคนที่เก่งมากอ่านขาดก็ใช้เวลาทำประมาณแค่ fitting เดียวเท่านั้นทำให้เราได้สูทที่เร็วขึ้น หรือว่าสำหรับคนที่ fitting ยากๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณสอง fitting ไม่ได้มีการหวงแต่เป็นเรื่องของ skill ในการ delivery มากกว่านะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยสำหรับคนที่มีเคยตัด bespoke ไปอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเลือกที่มาตัด เอ็ม ที เอ็ม ได้อีกเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าจะมี pattern ของคุณเก็บไว้แล้วด้วยนะครับผมทำให้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ได้ราคาที่ราคาที่ลดลงมาประมาณสักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งผมคิดว่าเลยที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่เคยตัด bespoke กับ Assisi ไปแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งกับคนที่ยังไม่เคยตัด Assisi Bespoke เลยก็ตาม แต่ว่าการมาตัดสูท เอ็ม ที เอ็ม ของ ของ Assisi เนี่ยมินซูเนี่ยเขาก็ขึ้น pattern ผสมจากการปรับของ pattern ที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นช่างสูทเนี่ยแล้วก็เป็นโรงงานที่ทำกันขึ้นมาด้วยสตูดิโอที่ สิบห้า คนที่อยู่ภายใต้ Assisi หมดเนี่ยทำให้เขาสามารถทำให้ปรับ pattern ได้ทำสามารถตัดสูทได้ง่ายมากขึ้นและสามารถฟิตที่พิเศษมากขึ้นจาก เอ็ม ที เอ็ม ทั่วไปด้วยนะครับผมนี่ก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับผมมีโอกาสก็มาลองดูสูท Assisi กันนะครับผมด้วยกันนะครับครับผมแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ